และที่กูพร้อมพร้อมจะบวกพร้อมจะบวกพร้อมจะเก็บพร้อมจะสวดศพของมึงแล้วก็พร้อมจะสวด แม่มึงไรไม่ดีแม่มึงชอบทนทำกูซิกอะแม่มึงชอบไรดิและแม่มึงชอบลิกมาดิก ตอนนี้ครับกูได้ยิงและกูพร้อมมาจิคลิก ความกูซีมันเกิดยิงไอ้สัสคลิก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  พวกกูยิงมึงตู้ ตู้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 ฟังกูซีมันเกิดยิงที่หน้า fucking ตู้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  ตู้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  จุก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 กระสุนมันฝังในหัวและมึงจุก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 และนัดมันอยู่ที่หัวและมึงนับจุดจุดจุด มันอยู่ตั้งหลายนัดแล้วมึงมันนับจุดจุดจุด เล่นกระสอบมีอูซี่อย่าหยุดลูกมึงก็นับดูดี เล่นสมองมีอะไรมีแค่เรื่องไอ้สัตว์มึงก็นับดูดีอยากจะรู้นะมันคืออะไรต้องพูดมาแล้วมันก็มาเล่นดูสิพูดนะพูดนะพูดนะพูดมึงจำเอาไว้ก็มาเล่นดูสิอยากจะรู้นะเสียอะไรในกระสอบแล้วก็ดูเอาดีและมึงไม่ใช่คนในแก๊งมึงไม่ควรจับของดีๆอย่าไปจับในกระสอบไอ้สัตว์ของอย่างมึงมันเหมาะฟรีๆอย่างมึงอูซีสัตว์ไม่ได้เหมาะกับมึงอ่ะไม่ควรมีและในตอนนี้มึงควรจะฟังไว้ มึงน่ะควรนำไปใช้ พวกมึงยังไม่ค่อยเก่งอ่ะหยิบอูซี่มายิงแล้วฝากไว้ มึงยังไม่ควรจะมีเอาไปกล็อกเก็บเหน็บไว้เพราะว่าคนอย่างมึงไอ้สัตว์มันไม่สมควรที่จะเข้าใช้และก็แคปภาพเอาไว้เอาไปลงเฟซให้คนไลค์อย่างมึงเขาเรียกกระจอกมาเจอกับกูอ่ะลิสไนนะเข้าใจมึงเข้ามาไฟนะเรียกพวกมึงเข้ามาใช้นะอย่างพวกมึงมี10ตัวเอามาโดนตีนเขาเรียกคนใช้นะกูไม่สนมึงใครนะตอนนี้กูพร้อมจะบวกนะอย่างมึงกระจอกไอ้สัตว์กูไม่เคยคุยกับพวกคนใช้นะ บ้อง และที่กูพร้อมพร้อมจะบวกพร้อมจะบวกพร้อมจะเก็บพร้อมจะสวดศพของมึงแล้วก็พร้อมจะสวด แม่มึงไรไม่ดีแม่มึงชอบทนทำกูซิกอะแม่มึงชอบไรดิและแม่มึงชอบลิกมาดิก ตอนนี้ครับกูได้ยิงและกูพร้อมมาจิคลิก ความกูซีมันเกิดยิงไอ้สัสคลิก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  พวกกูยิงมึงตู้ ตู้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 ฟังกูซีมันเกิดยิงที่หน้า fucking ตู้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 